สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมพบกับเราชมพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม เอาแล้วครับ วันนี้สามตัวร้อยนะครับ สาวปีนะครับ ผมวันนี้มันเล่นกับน้องนโมนะครับ โอ้ ดูครับนโมสิโจ้ก่อน มึงมึงมึงข่อยสิโจ้ให้พี่ปีมึง เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่พี่ปีเฮ็ดจังซี่ ของเล่นของผมนะ เดี๋ยวสิเล่นให้มึง เดี๋ยวผมเล่นให้มึงพี่ปี วันนี้มาเล่นกับน้องนะครับผม เออโอ้พี่ปีเตะ อ่าพี่ปีกับที่โชว์กัน มามึงมามึงครับผมระหว่างพี่กับน้องมึง เอาไปสิมีความสามารถ เอาเอาดูครับ โชว์ขึ้นขวานละไป มึงขึ้นไล่ขวานนอนมา เอาโชว์โชว์โชว์มึงมาดิเอามึงมึงจัง โอ้ยโอ้ย มีมีมีเพื่อนเล่นแล้วนะโมมีพี่ปีมาเล่นด้วย โอ้ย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 มันจะปีกเลยนะ เอาโชว์พี่ปีมั้ง ไปไปหาถอนตะขนปีเป็น <laughs> บ่ได้บ่ได้ถอนขนปี <laughs> เพิ่นไปจับขาปีเป็น เพิ่น อ้อนกันใหญ่อ้อนกันใหญ่ มึงแมคโครมาแล้วเด้อแมคโครมาแล้ว ขุดหลุมไปให้น้องเล่น ไปน้ำโมนอนเล่นได้บาด เอาเมลงเมลง นอนลงนอนลงนอนลง เอานอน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 เออนอนลงนอนลงเออ นั่นละ เออ นอนแล้วนอนแล้วมึงนะโมจะทำยังไงครับ <laughs> เออนะโมเฮ็ดจังวะนี่ เออนะโมขึ้นไกลแล้ว <laughs> เอารับลงรับลงรับลง เออ รับลงเอ้ยขึ้นไกล <laughs> ขึ้นไกลนี่ เฮ้ย
ลุกไว้เถอะ
โอ้ย กำลังนอนเล่นวันวันพุ่นแม่โมแม่โมกายบ่ได้เด้อ <laughs> แม่โมตัวใหญ่แม่โม
พี่ปีนอนไหมพี่ปีนอนไหมดู
เออ
นอนลงไหมดูน้องอยากขึ้นเกียร์นั่นแหละ
เออ เออ น้องก็อยากขึ้นเล่นอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เพิ่น
นอนลงนอนลง
แม่โม ขึ้นต่อ
นอนลูกนอนนอนนอน
อ่ะเมลงเมลง อันนั้นเล่นพระน้องนอนเล่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดหลุมก่อนแม่ขุดหลุมก่อน ต้องโกยหลุมก่อนจะก่อยสินอนได้ อุ้ยเอาขอนลงไปข้างในถมบัดนี้ <laughs> เล่นนี่ยังจังสีเนาะบัดนี้ ขุดหลุมแล้วเอาขอนลงไปแล้วมัน ไปแล้วไปปุ่นเลี้ยวเลยบ่ โอ้ยแม่ แม่ผมแม่ผม ไปขันไว้แล้วมัน ขันพี่ปีไปแล้ว พี่ไปไหนผมไปด้วย ตามติดก้นพี่ปีเลยบัดนี้ เออ เรียกกันอุลุดอุลุดเลย เรียกกันอลอดอลอดเลย เออเออเออ เอาเอานอนลงนอนลงอะไรนอนลง นอนเล่นเย็นๆนี่พี่ปีขุดหลุมให้ล่ะ เอานอนลงเมลงเมลง เอาเมลงเมลง เอานอนลงนอนลงอะไรนอนลง นอนเล่นเลยเย็นๆนี่ เห็นทรายเย็นๆ เคลียร์ก่อนลงถมแล้วนี่ อืม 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 <laughs> ผู้น้องเพิ่นก็อยากกอดพี่ โอ้ย เขาไหวขึ้นค้อนแล้วบัดนี้เอ้า เขาค้อนหาออกแล้วบัดนี้ ผู้สาวขาเหงา เออ เออ เออเงงนะโมสิหาทางกัน หาทางกอดพี่ปีเลยก่อน พี่ปีสูงแน่งเด้ นะโมไกลเกียร์บ่ได้ พี่ โอ้ยปากหน่อยมันจูบจุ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 บ โอ้ <laughs> พอมีคนนอนหลายเมโมนอนเลยบัดนี้ <laughs> โอ้โห <laughs> ลมมันเย็นลมมันเย็นแมโมวะ <laughs> ลมมันเย็นลมมันเย็น เอ้ย สนุกคักเลยหมู่เจ้าเนาะ ม่วนแห้งหลี เออเออ อาลามีเลยมันพี่ปีขุดหลุมมาให้แล้ว นี่ลง นาน <laughs> ไปตำรวจทัดเธอก้นแม่อันนี้ละโอ้ยสาปีนี่ เอาหมูลงหมูลงลาหมูลง หมูลงเลย เอ๊ะ หมูลงหมูลง กำลังมวนเลยคุณเอ๊ะ อืมอืมอืม เออ อะจุบอะจุบอะจุบ สนุกใหญ่เลยครับ แล้วโดนได้มาพ้อกัน เออ มังมังมัง เจ้าตัวเล็กพี่กีหนู เอาเอานอนลงเออนอนลงนอนลง นก ไล่นก <laughs> แหมสองสาวห่าวคักเลยแม่โม่ก็สาวปี เป๊ะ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 สุดทางเลย โอ้ยเขียดอีเอะหน่อย เขียดอีเอะสาวปี เออเมลงเออเมลงแล้วเนี่ย เออเมลงแล้วโอ้เมลงแล้วเมลงแล้ว โอ้ยเมลงแล้ว มังมังครับ นอนทาหยังนี่ โอ้ย มึง นอนทาหยังนี่โอ้ย แม่บ่ย้านลูกเพิ่นลุกบ่ได้ เอ้ยเอ้ย มึงมึง เออบ่กล้าไปเรียนในห้องอะ ลูกบ่ล่ะ เฮ้ย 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 เก่งซ้ายเก่งขวา โอ้ยแม่โม่ก็นอนลงน้ำกันแล้วปะนี่ เออพอลูกนอนลิ้นแล้วปะนี่ นั่น เอ้ย เอาเอาได้เวลานะโม่ เล่นแล้วปะนี่โอ้โหลมมันเย็นลมมันเย็น เอ้ย อ่อนกันอยู่ปะนี่ เอาคักเลย สาวปีก็จุบจุบจุบอย่างเดียว โอ้ยแม่โมรัดไว้ <laughs> เอ้ยแม่โมรัดไว้ แม่โมรัดไว้ แม่โมรัดไว้ โอ้ยห่าวคักแต่โมเจ้าเนาะม่วนอีหลีเนาะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆครับผมก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันหนึ่งกำลังใจนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่ก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้กล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ